พนักงานห้างดังขายเครื่องใช้ไฟฟ้าฮะโอดครับบอกเสาร์อาทิตย์นี่มันเป็นวันขายของจริงๆเหรอนะทำไมมันเงียบอย่างนี้โอ้โหนี่ครับ ห้างดังอะขายเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย ก็ใครมันจะไปซื้อเหรอเขารอเงินดิจิตอลอยู่หรือเปล่า <laughs> นะตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้านะครับ นะ สงสัยจะรอเงินดิจิตอลอยู่เดี๋ยวได้เงินหมื่นนะเดี๋ยวไปซื้อเครื่องซักผ้าไปซื้อตู้เย็น นะครับ ยอดไม่มีเลยครับท่านผู้ชม นะขายของไม่ได้เลยแต่พนักงานเขาก็เดือดร้อนนะ ขายของไม่ได้เขาก็ไม่ได้ยอดนะครับเขาก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะเขาก็จะได้แต่เงินเดือนใช่ไหม ถ้าขายไม่ได้อีกเขาก็โดนไล่ออกอีกนะทำไมขายไม่ได้ นะ นี่ครับเอาไปช่วยซื้อกันหน่อยแล้วนะยุคเศรษฐาจะได้เป็นเศรษฐีแหมเศรษฐีทั้งหลายนะครับพ่อเศรษฐี นะพ่อคนแสดงพ่อเศรษฐีทั้งหลายไปช่วยซื้อกันหน่อย ไปช่วยเศรษฐกิจกันหน่อย นะฮะ เศรษฐีจะนอนอยู่บ้านหรอ <laughs> นะ ยุคนี้เศรษฐีก็ไม่ซื้อทีวีตู้เย็นกันได้ไงนะก็ไม่ซื้อเครื่องซักผ้ากันได้ไงเศรษฐี นะครับ โอ้ยยุคนี้นะ อย่าว่าแต่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยฮะเงินกินยังไม่มีเลยครับตอนนี้ นะ เนี่ยถ้ามีคนละครึ่งเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ก็ใช้ได้ไหม นะ ตอนสมัยลุงตู่คนละครึ่งอ่ะ ใช้ได้ไหมแอดมินไม่แน่ใจนะ นะครับ ถ้าใช้ได้นี่โอ้โหซื้อกันแหลกลานเลยนะคนละครึ่งอ่ะ หรือคนละครึ่งนี้ก็ใช้เฉพาะชาวบ้านห้างใช้ไม่ได้ ใช่ไหม นั่นแหละนะครับ แต่ถ้าใช้คนละครึ่งนะก็คนก็จะมีเงินเก็บไงเงินเหลือไงเงินก็จะมาซื้อก็จะมาผ่อน เครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ ปรากฏ เครื่องไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ ของไม่แพงนะตู้เย็นก็ 7-8 พัน 7,000 อะไรเงี้ยนะถูกๆเยอะแยะ นะครับมีหลายยี่ห้อจากจีนมาแข่งนะมียี่ห้อ TCL ยี่ห้ออะไรพวกนี้ นะก็มาแข่งกันเยอะแยะเลย นะครับก็ไปผ่อนกันเอานะ โอ้โหนี่แหละครับยุคประชาธิปไตยนะ ไม่มีใครซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยปะโถ พอถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาไม่ผลิตเขาก็จะมีผลกระทบต่อพนักงาน โรงงานเขาอีกนะ ยอดก็จะลดลง นะยอดลดลงพนักงานผลิตก็จะโดนไล่ออกอีกนี่ กระทบเป็นลูกโซ่กันหมดนะครับพอคนไม่ซื้อตู้เย็นพนักงานผลิตตู้เย็นก็จะ ไม่มียอดสั่งซื้อเข้ามาก็จะโดนไล่ออกอีกใช่ไหม พนักงานผลิตเครื่องซักผ้าไม่มีคนซื้อพนักงานผลิตเครื่องซักผ้าก็จะโดนไล่ออกอีกเห็นไหม เนี่ยครับ หลายโรงงานก็ปิดตัวไปทยอยปิดตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะตอนนี้ นะ แหมทำไมเศรษฐีไม่ออกมาจ่ายจับจ่ายหน่อยเนาะนะอุ๊งอิ๊งไม่ออกมาจับจ่ายเลยนะ นะ ซอฟต์พาวเวอร์หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ตอนนี้ เดี๋ยวก็โทษลุงตู่อีกไอ้พวกแสดงก็เป็นเพราะลุงตู่นั่นแหละเศรษฐกิจมันแย่ก็เพราะลุงตู่นั่นแหละ เอะอะก็โทษลุงตู่ลุงตู่โถ่นะนึกอะไรไม่ออกโทษลุงตู่ไว้ก่อน นะ แล้วที่เป็นนั่งรัฐบาลหัวโดนี่คืออะไรวะนะ นะครับ พวกเสื้อแดง
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ